ใช่ค่ะ
10 วันรู้เรื่อง
10 วันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO อะค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะมัน
อาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
1 ปีกว่าค่ะ
1 ปีนะคะ เป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ มีอาการ 1 ปีนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวเนี้ยเพียงแค่ 10 วันเท่านั้นเอง
ประทับใจมากเลยค่ะ ประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะเรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม
ใช่ค่ะ
10 นะคะ ให้ผลิตภัณฑ์ KO เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็ม 10 ไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
ถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก 10 คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็ม100นะครับ
โอ้โห มี 10 ให้100นะคะ สุดยอดมาก
ชื่อแนทนะคะ อายุ 40 ปีค่ะ เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวัน เช็คสต็อกทุกวันนะคะ มันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัว ปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะ อาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เขาชื่อว่า KO ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ 2 กล่องนะคะ แล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ 1 กล่องแรกนะคะ ก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่ 1 กล่องแรกนะคะทานวันละ 2 แคปซูลค่ะ เช้า 1 เย็น 1 หลังอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น อาการปวดหัวเวียนหัว อาการวูบคันตามเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะ มันก็หายไปนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะ สั่งซื้อเลยค่ะ KO ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ สุดยอดค่ะ สั่งซื้อเลยนะคะ
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด LDL หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม HDL หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจาก krill oil ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือ มีฤทธิ์เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามินอ e ถึง 5 เท่า L-arginine สารสกัดจากสไปรูลิน่า สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์ KO นะคะ วันนี้นะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะ เวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะแล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
พี่ชื่อพี่แสงเพชรศรีสุขนะคะ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์แต่ว่าทำงานที่
ทำงานที่สมุทรปราการค่ะ
ตอนนี้นะคะปุ๊กก็มาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะ บางปู เนื่องจากคุณพี่ทำงานแถวนี้นะคะ ก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ ที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะ โอเค มาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะที่แสงเพชรมีอาการยังไงค่ะ ก่อนทานนะคะ คุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ก่อนทานนะคะ จะมีอาการเวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหู มันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
ค่ะ ก็คือมีอาการเวียนหัววูบแล้วก็โคลงเคง
ใช่ โคลงเคงอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะ
รู้จักผลิตภัณฑ์ KO นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ search หาเพราะว่าการกินยาบำรุง
อืมค่ะ ค่ะ
กินยาพวกนี้เราต้อง search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะ เพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6
อืม
เดือนกว่าค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ KO มาฟื้นฟูนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นผลตั้งแต่เม็ดที่เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เม็ดที่10ค่ะ
เม็ดที่10นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้หนึ่งกล่องมันมี30เม็ดนะคะ พี่แสงเพชรนะคะ ทานเพียงแค่10เม็ดก็คือทานวันละ1เม็ดเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
10 วันรู้เรื่อง
10 วันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO อะค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะดีอาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
แล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
1 ปีกว่าค่ะ
1 ปีนะคะ เป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ มีอาการ1ปีนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้เพียงแค่10วันเท่านั้นเองนะคะ อาการดีขึ้นเรื่อยๆคุณพี่ก็สั่งต่อเนื่อง
ใช่สั่งต่อเนื่องค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะแล้วถ้าถามความประทับใจนะคะในผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ พี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ KO มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะ ประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ ค่ะเรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม10นะคะให้ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
KO เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็ม10ไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
นี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ วูบบ่อยโลหิตจางนะคะ ก็ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ KO ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะ ไม่เพียงมา confirm ว่าทานจริงเห็นผลจริง วันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะ
ใช่ค่ะจะทานให้ดูด้วยค่ะ
ว่า ทานจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะ ตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มา confirm นะคะ มายืนยันว่าสินค้า KO ดีจริงๆ ตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะ คือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่แสงเพชรแกะเลยค่ะพี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
แกะมาแล้วค่ะ
ใน 1กล่องจะมีกี่เม็ดคะ
30 เม็ด
30 เม็ด1กล่องผลิตภัณฑ์ KO 1กล่องมี30 เม็ดนะคะ ก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ มี ถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะ จะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอ่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ ทานง่ายนี่นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ นี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะ วันละ1เม็ดเท่านั้นเองนะคะ อาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้นะคะ
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่ทำงานอยู่อะคะช่วงที่เราแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ช่วงที่ยังไม่ได้ทาน KO นะคะมันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบาก
อืม
มากลำบากจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องระวังทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้แต่พอมาทาน
อะฮะ
KO
ค่ะ
แล้วอาการมันดีขึ้น มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ทานจริงๆค่ะ
ค่ะนี่นะคะเป็นการยืนยันนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะบอกกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่ เกิดมาแล้วนะคะให้คุณเปิดใจทาน KO ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะเพราะว่ามันสามารถที่ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้าเราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Channel นะคะผลิตภัณฑ์ KO นะคะที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะแล้วก็ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะเวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุตครับ
ค่ะอายุเท่าไหร่คะ
78 ปีครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่กรุงเทพ
มาหาลูกสาว
อ๋อค่ะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณ3 วัน
3 วันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านผมเดินไม่ได้นะ ครับ
ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
ใช่ไหมคะค่ะทานเช้า1เย็น1นะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะ1กล่องมีกี่แผงคะ
มี3 แผง 30 เม็ด
ค่ะ 1 กล่องมี30เม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะ คุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ นี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะคุณพ่ออายุ78ปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ KO ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุค่ะคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะ ถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก10คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็ม100นะครับ
โอ้โหมี10ให้100นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะคะทานผลิตภัณฑ์
ครับ
KO สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่10 เม็ด
ประมาณ10เม็ดก็คือประมาณ 5 วันนะคะ5 วันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
ประมาณ 10 เม็ดก็ 5 วัน อาการดีขึ้นมากปกติ เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
ค่ะเห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะ
ทำได้ตามปกติ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ
ค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
ก็บอกครับ 100% ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เคโอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
ดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็น KO นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานได้เลยค่ะ
สีแดง
นี่นะคะวัย 78 ปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทาน KO ไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกอัน
ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
ทุกวันอาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ มั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ อายุ 40 ปีค่ะ เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวัน เช็คสต็อกทุกวันนะคะ มันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัว ปวดหัว มึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะ อาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ แล้วก็ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เขาชื่อว่า KO ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ 2 กล่องนะคะ แล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ 1 กล่องแรกนะคะ ก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่ 1 กล่องแรกนะคะ จะทานวันละ 2 แคปซูลค่ะ เช้า 1 เย็น 1 หลังอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น อาการปวดหัว เวียนหัว อาการวูบ คันตามเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะ มันก็หายไปนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะ สั่งซื้อเลยค่ะ KO ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ สุดยอดค่ะ สั่งซื้อเลยนะคะ